แม่ไมค์ พิรัชต์ทนไม่ไหวขอทำบุญครั้งใหญ่ให้ลูกชาย หลังเจอมรสุมข่าวฉาว อดีตภรรยา ซาร่า คาซิงกินี จากกรณีศิลปินหนุ่มชื่อดังอย่างไมค์ พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล ได้เดินทางมายังศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ในคดียื่นคำร้องขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่า เพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย โดยนักแสดงหนุ่มได้ร้องเพื่อจดทะเบียนรับรองบุตร ใช้อำนาจปกครอง เพื่อมีสิทธิ์ในตัวน้องแม็กซ์เวลล์ ต่อมาทางด้านไมค์ พิรัชต์โพสต์พร้อมระบายความในใจถึงเรื่องราวทั้งหมดว่า ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาผมเงียบมาตลอด เพราะคิดว่าการพูดความจริงอาจทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่ดีในอนาคตกับลูก ผมสงสารลูก ผมเลยอดทนมาตลอด เพราะคิดว่าสักวันดราม่าคงจบไปเอง โดยที่ผมไม่ต้องออกมาชี้แจงความจริงอะไร แต่ไม่ใช่เลย ผมยอมรับช่วงเป็นข่าวแรกๆ ผมเครียดมาก เสียการเสียงาน เพราะความไม่เข้าใจของคนในสังคมที่ตราหน้าว่าผมเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ แต่ผมยืนยัน สิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องจริง และมีหลักฐานหมดทุกอย่าง และผมอยากให้ทุกคนลองเปิดรับฟังในสิ่งที่ผมจะพูดบ้าง และเปิดใจเพื่อให้ผมได้เป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายด้วยนะครับ ผมยืนยันว่าไม่มีคำไหน หรือเจตนาในคำร้องที่ยื่นต่อศาลที่จะไปพรากลูกออกจากแม่ ผมเพียงไปยื่นคำร้องขอเพื่อใช้สิทธิอำนาจปกครองร่วมเท่านั้น มิใช่สิทธิในการปกครองแต่เพียงผู้เดียว วันที่ซาร่ามาแจ้งผมเรื่องลูกว่าเธอท้อง ผมก็ยินดีรับ ตั้งแต่แถลงข่าวครั้งแรกไปแล้ว ผมได้มีปรึกษาเรื่องการขอตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ซึ่งซาร่าก็คิดว่าตรวจก็ดีนะ จะได้เคลียร์ ณ เวลานั้นมันมีเหตุการณ์แปลกๆ ระหว่างซาร่าและผม ทำให้ผมไม่สามารถเชื่อเขาได้อย่างสนิทใจ ถ้าไม่ใช่ลูกผม ผมก็ยินดี support ในฐานะคนเคยคบกัน แต่ถ้าเป็นลูกผมจะได้ช่วยกันเลี้ยงดูอย่างดีที่สุด เพราะผมรู้ว่าแม็กซ์เป็นลูกผม ผมก็รับผิดชอบมาตลอด ค่าใช้จ่ายเล็กน้อยอะไรผมก็จ่ายหมด ผมเลยไม่เข้าใจว่าทำไมสังคมถึงเข้าใจไปแบบนั้น ในเมื่อผมจ่ายทุกอย่าง สิ่งที่ผมทำไปทั้งหมดดูไม่มีค่าอะไรเลย สิ่งที่ผมต้องการมีเพียงอย่างเดียว คือผมอยากเซ็นรับรองบุตร เรื่องราวไม่ได้เป็นอย่างสังคมเข้าใจว่าผมไม่ยอมเซ็นรับรองบุตร แต่ซาร่าบอกรอน้องโตก่อนแล้วค่อยลูกตัดสินว่าผมควรเป็นพ่อของน้องหรือเปล่า ผมจะไม่ร้องต่อศาลเลย ถ้าซาร่าไม่กีดกันให้ผมไม่เจอลูก ผมคิดถึงแม็กซ์ครับ คือผมไม่ได้อยากเป็นพ่อที่จ่ายเงิน ผมอยากอยู่ในทุกช่วงชีวิตของเขา ได้เห็นเขาเติบโต อยากเป็นพ่อที่ดีของลูก ผมพยายามให้เวลาแม็กซ์เวลล์เท่าที่ผมจะทำได้ แล้วถ้าวันหนึ่งลูกโตขึ้นและได้กลับมาอ่านข้อความนี้ daddy อยากจะบอกว่า ไม่ว่าใครจะว่าอะไรยังไง หรือคนรอบข้างจะพูดอะไร อยากให้รู้ว่า daddy รักพี่แม็กซ์มากนะครับ และที่ตรงนี้เป็นของแม็กซ์เสมอ จนถึงวันนี้ ผมยอมจ่ายให้ซาร่าไปเกือบสิบล้านบาท จากนั้นซาร่าก็ได้ออกมายอมรับว่าเธอมีลูกคนที่สองแล้วกับแฟนใหม่ น้องเป็นผู้หญิงชื่อเอมิลี่อายุสองเดือน พ่อของลูกชื่อวาดิมอายุยี่สิบปี เป็นนายแบบชาวยูเครน ตอนนี้เขาทำงานอยู่ที่ประเทศจีน และก่อนหน้านี้รายการชื่อดังก็ได้มีการเปิดใจสัมภาษณ์คุณน้ำแข็งเพื่อนของสาวซาร่า ในกรณีของวาดิม เรียกร้องให้ซาร่าคาซิงกินีตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกสาว น้องเอมิลี่ หนูน้อยวัยสองเดือน เพื่อยืนยันว่าเป็นลูกของตนจริงๆ ซึ่งเพื่อนสนิทของซาร่าคุณน้ำแข็ง ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์ว่าเป็นเรื่องจริง และล่าสุดไมค์พิรัชต์ก็ได้ออกเคลื่อนไหวหลังเวรกรรมตามทันซาร่าคาซิงกินีปมเพื่อนสนิทแฉนายแบบยูเครนขอตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกคนที่สอง ซึ่งไมค์พิรัชต์ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เราไม่ต้องมีแผนหรอก บางครั้งก็แค่ต้องหายใจ เชื่อมั่น ปล่อยวาง และปล่อยทุกอย่างไปเป็นตามธรรมชาติ ในขณะที่แม่ของไมค์พิรัชต์ทนไม่ไหว ขอทำบุญครั้งใหญ่ให้ลูกชาย หลังเจอมรสุมข่าวเช้าอดีตภรรยา ซาร่าคาซิงกินี โดยแม่ตุ๊กได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขอบุญกุศลที่ทำมา ให้ครอบครัวญาติพี่น้อง เพื่อนๆ แคล้วคลาดจากอันตรายและสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายด้วยเทอญ